สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีวี News วันนี้แอดจะพามาเล่าถึงอาการและก็สาเหตุที่ทำให้สาธิต ทองจันทร์เสียชีวิตในวัย 68 ปี เป็นการปิดตำนานหมอลำคนดังเจ้าของบทเพลงอมตะมือสังหาร ปากโกรธใจคิดถึง สำหรับแฟนหมอลำเนาะก็สุดเศร้าไปตามๆกันนะคะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2568 ทางเพจ Facebook ของสาธิต ทองจันทร์นะคะ ศิลปินนักร้องหมอลำชื่อดังได้โพสต์ข้อความอำลาแฟนเพลงอย่างเป็นทางการ พร้อมยืนยันว่า ศิลปินผู้เป็นตำนานได้จากไปอย่างสงบ ซึ่งข้อความสุดท้ายก็ถูกโพสต์ผ่านเพจนะคะ มีใจความว่า กราบลาแฟนๆ ถ้าชาติหน้ามีจริงขอเกิดเป็นพี่นิดคนเดิม ให้อ้ายนิดเกิดมารับใช้แฟนเพลงคือเก่า อ้ายนิดขอโทษแฟนเพลงที่บ่สามารถร้องเพลงให้ฟังได้อีกต่อไป ขอบคุณเจ้าภาพทุกคิวงาน จนถึงปี 69 สำหรับเพจ Facebook นะคะของสาธิต ทองจันทร์ก็กราบลาแฟนๆ ถ้าชาติหน้ามีจริงขอเกิดเป็นพี่นิดคนเดิม ให้อ้ายนิดเกิดมารับใช้แฟนเพลงคือเก่า อ้ายนิดขอโทษแฟนเพลงที่บ่สามารถร้องเพลงให้ฟังได้อีกต่อไป ขอบคุณเจ้าภาพทุกคิวงาน จนถึงปี 69 และกำหนดการจะแจ้งทางเพจอีกทีนะครับ #สาธิตทองจันทร์ #พี่นิดคนเดิม สำหรับสาธิต ทองจันทร์นะคะ เกิดอาการสโตรกเมื่อวันที่ 3 เมื่อ 3 วันที่ผ่านมาเนาะ โดยญาติได้นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาสารคาม และเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 6 กันยายน 2568 นั่นเอง และสำหรับประวัตินะคะ สาธิต ทองจันทร์มีชื่อจริงตามบัตรประชาชนว่า นายสานิตชัย ทองศรี เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2500 เป็นคนบ้านหนองหูลิง อำเภอบัวขาว ตำบลบัวขาวนะคะ ขออภัย อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพี่น้อง 6 คน เป็นลูกชาวนา แต่ว่าบิดาชอบเป่าแคน เสียงแคน เสียงลำ เลยฝังใจ เด็กชายนิดมาตั้งแต่เล็กนะคะ จนเรียนจบแค่การศึกษาภาคบังคับนั่นก็คือป.4 นะคะในช่วงนั้นเนาะจากโรงเรียนบ้านหนองหูลิงที่บ้านเกิดเลยได้บวชเณรร่ำเรียนนักธรรมจนสอบได้นักธรรมตรีสึกออกมาทำนาที่บ้านแต่ใจรักอยากเป็นหมอลำเคยขอพ่อขอแม่ว่าอยากไปสมัครเป็นหมอลำแต่ก็ถูกทักท้วงและก็ห้ามปรามจากพ่อแม่นั่นเองนะคะแล้วสาธิต ทองจันทร์ในวัยหนุ่มมีความฝันนะคะใฝ่ฝันบนเส้นทางแห่งเสียงเพลงอย่างมุ่งมั่นจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เพื่อเสี่ยงดวงเข้าวงการนะคะด้วยการแอบขายข้าวเปลือกของพ่อเอาไปเป็นค่ารถที่มาของเพลงชุดมือสังหาร มาเผชิญโชคที่จังหวัดมหาสารคามด้วยการไปสมัครอยู่กับวงดนตรีศักดิ์สยาม เพชรชมพูในตำแหน่งคอนวอยที่ต้องคอยแบกคอยขนเครื่องดนตรีจิปาถะนานๆที่จะได้ร้องสักเพลงหนึ่งด้วยการขึ้นร้องเพลงแทนนักร้องประจำในวงขัดตาทับเป็นบางช่วงนั่นเองนะคะเคยได้อัดแผ่นครั้งเดียวชื่อ เพลงตำแหน่งชาวนาแต่ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรหัวหน้าไม่ยอมตัดแผ่นให้นำไปแจกเสนอกับโฆษณาโฆษกรายการในสถานีวิทยุ จากนั้นนะคะสาธิต ทองจันทร์จึงย้ายมาประจำอยู่ที่วงของสุภาพดาวดวงเด่น และมีโอกาสบันทึกเสียงคู่กับหัวหน้าวงอยู่เสมอแต่ก็ยังไม่ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงเท่าที่ควรแต่แรงใจยังไม่สิ้นสู้ต่อไปสักวันคงจะประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายดนตรีนั่นเองนะคะสาธิต ทองจันทร์ได้ชื่อว่าเป็นหมอลำที่มีผลงานอัดเสียงมากที่สุด มากกว่า30ชุดด้วยซ้ำและทุกชุดได้รับความนิยมอย่างสม่ำเสมอไม่ถึงขนาดขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแต่ทว่าขายหมดขายสิ้นทำยอดจำหน่ายสูงสูงนะคะสูงสูงทุกชุดเลยเป็นศิลปินที่ได้ชื่อว่าลูกศิษย์กตัญญูอยู่กับอาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์ไม่เคยไปไหนร้องเพลงแรกที่อาจารย์แต่งให้คือหยุดน้ำตาเถิดน้องและชุดอื่นๆตามมาอีกมากมายอาทิฝากใจไว้กับดินสวรรค์ให้มาการจากไปของสาธิต ทองจันทร์ศิลปินหมอลำคนดังนับเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญอีกครั้งของวงการเพลงหมอลำลูกทุ่งไทยนั่นเองนะคะและสำหรับแอดก็ขอแสดง ความเสียใจจากการ จากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณสาธิต ทองจันทร์หรือไอ้นิดคนเดิมนะคะ สำหรับประวัติการป่วยของพี่นิดคนเดิมนะคะ ก็จากการเล่าเรื่องของ จากภรรยาของพี่นิดเองนะคะ คุณสาธิตหรือพี่นิดคนเดิม เริ่มป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเมื่อปี 2552 และปี 2555 ก็ไปทำการแสดงที่จังหวัดนครนายก รู้สึกเจ็บหน้าอกด้านซ้าย ซึ่งตอนนั้นพี่นิดอาศัยอยู่กรุงเทพหนองแขม ตอนเช้าเลยไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคหมอบอกว่าเส้นเลือดหัวใจตีบ จึงส่งไปทำการบอลลูนที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นกทม ต่อมาปี 2560 เส้นเลือดหัวใจเส้นที่ 2 ตีบอีก ตอนนั้นก็ย้ายครอบครัวกลับมาอยู่ที่บ้านที่กาฬสินธุ์ก็ได้ทำการรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์หัวใจสิริกิติ์ขอนแก่น ต่อมาปี 2566 เกิดอาการชีพจรเต้นช้า ได้ทำการรักษาที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์โดยแพทย์ลงความเห็นว่าให้ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ ซึ่งได้นอนรักษาอยู่เป็นเวลา 15 วัน กลับมาที่บ้านก็ใช้ชีวิตเป็นปกตินะคะ เช็คกล่องหัวใจทุกระยะ ต่อมาวันที่ 30 สิงหาคม 2568 คุณนิดหรือสาธิตมีอาการวิงเวียนศีรษะจึงเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนาเชือก แพทย์ก็ได้ส่งต่อการรักษาไปที่โรงพยาบาลมหาสารคามนะคะ ก็ CT สแกนพบเลือดออกที่ก้านสมอง นะคะ ก้านสมองบวมไม่สามารถผ่าตัดได้เพราะเป็นบริเวณสำคัญแพทย์จึงรักษาตามอาการนั่นเอง และคุณนิดก็มีความอดทนสูงมาก สมองไม่ตอบสนอง แต่หูยังได้ยินเป็นบางครั้ง จนเมื่อวันที่ 6 ตอนประมาณ 8:34 น.พี่นิดก็จากไปอย่างสงบเหมือนคนหลับไปธรรมดานะคะ และก็ ทุกครั้งที่คุณนิดนะคะ เจ็บป่วยหรือรักษาตัวนะคะ เขาก็จะไม่ให้แฟนๆรู้ เขาอยากให้แฟนๆเพลงเห็นเขาในด้านที่แข็งแรงมีความสุข และคุณนิดจะบอกทุกครั้งว่าถ้าจะไปก็ขอไปแบบสงบ และขอเป็นพี่นิด ที่ดีจนถึงวันสุดท้ายนั่นเองเนาะ เป็นประวัติการรักษาตัว เป็นการรักษาที่ เขียนโดยภรรยาของพี่นิดเนาะ ก็เริ่มป่วยตั้งแต่พ.ศ. 2552 นั่นเองนะคะ เป็นความดันโลหิตสูง นี่แหละ โดยการจากไปของศิลปิน ผู้เป็นตำนานครั้งนี้ก็ถือเป็นการปิดตำนานนักร้องหมอลำที่สร้างผลงานคุณภาพไว้มากมาย และก็ยังคงอยู่ในใจของแฟนเพลงตลอดไป ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมี กำหนดการนะคะ ก็กำหนดการก็วันเสาร์ที่ 13 กันยาเนาะ เวลา 15.00 น.นะคะ ประชุมเพลิงณวัดธงชัยศรีอำนวยบ้านหนองหูลิง ตำบลหัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับแอดก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปครั้งนี้ของคุณสาธิต ทองจันทร์หรือพี่นิดคนเดิม ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ